เปลือกหอมแดงแล้วก็เปลือกกระเทียมที่เหลือจากการทำอาหารนะคะ มีประโยชน์ในการเป็นปุ๋ยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้แม่ดาวนะคะ ก็พาเพื่อนๆไปดูวิธีทำปุ๋ยจากเปลือกหอมแดงแล้วก็เปลือกกระเทียมนะคะ ก็คือแม่ดาวนะคะ เมื่อวานพ่อบ้านเตรียมกระเทียมไว้ทำอาหารนะคะ ก็ปลอกเปลือกซะสะอาดเลยค่ะ ก็จะมีเปลือกกระเทียมนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แม่ดาวเตรียมหอมแดงแล้วก็หอมแขกค่ะ ไว้ปลูกในแปลงผักนะคะ ก็ทำการ นำ ปลอกเปลือกออกสักเล็กน้อยค่ะ ก็จะมีเปลือกหอมแดงแล้วก็เปลือกหอมแขกอยู่ด้วยนะคะ ตัวเปลือกหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ มีโพแทสเซียมสูง ก็จะช่วยบำรุงดอกนะคะ ของต้นไม้ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ดาวก็จะทำปุ๋ยเปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือกหอมแดงนะคะ ไว้บำรุง ไม้ดอกค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำปุ๋ยเปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือกหอมแดงนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็นำเจ้าเปลือกนะคะ ใส่ลงไปใน ภาชนะค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลยค่ะ เติมน้ำให้พอท่วมนะคะ ให้พอท่วมเปลือก นะคะ แล้วก็กดค่ะ กดเจ้าเปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือกหอมแดงให้จมนะคะ เท่านี้เองค่ะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ ไว้1คืนค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะนำน้ำตัวที่ แช่เปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือกหอมแดงไปผสม แล้วก็รดเป็นปุ๋ยรดน้ำไม้ดอกไม้ประดับของเรากันค่ะ น้ำหมักเปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือกหอมแดงของแม่ดาวก็ครบ1คืนแล้วนะคะ วันนี้แม่ดาวก็จะพาทุกคนค่ะ ไปใช้เจ้าน้ำหมักตัวนี้กันนะคะ แม่ดาวก็จะใช้น้ำหมักตัวนี้นะคะ กับไม้ดอกนะคะ ต้นนี้เป็นดอกพุดของแม่ดาวค่ะ แม่ดาวซื้อมานะคะ จาก รถขายต้นไม้ค่ะ ก็ยังไม่มีเวลาย้ายเขานะ เขาก็เริ่มแตกใบแล้วค่ะ แล้วก็ออกดอกเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ก็ถ้าไม่ย้ายเขานะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตสวยงามเนาะ ก็วันนี้แม่ดาวก็จะมาบำรุงเขาก่อนค่ะ ก่อนที่จะย้ายเขานะคะ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นดอกนะ นี่แตกดอกค่ะ ติดดอกเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะแล้วต้นถัดไปก็เป็นต้นชบาค่ะ ต้นชบาต้นนี้นะคะ แม่ดาวเพิ่งย้ายออกมาจากที่ร่มค่ะ แม่ดาวจัดสวนใหม่นะคะทำสวนผักใหม่ค่ะ ก็ไม่มีที่ไว้ก็เลยเอาเขาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ก็ไม่มีดอกเลยค่ะ เจริญเติบโตนะคะ แต่งามใบมากๆเลยค่ะ จากที่เคยมีดอกสวยทุกวันเลยนะคะ พอไม่ได้แดดนะไม่มีดอกเลยค่ะ ต้นถัดไปก็จะเป็นต้นมะลิค่ะ เอาออกมาจากที่ร่มเหมือนกันนะคะ ก็งามใบเช่นกันค่ะ มีดอกบ้างเล็กน้อยนะคะ วันนี้แม่ดาวก็จะใช้เจ้าปุ๋ยเปลือกกระเทียมแล้วก็เปลือก หอมแดงนะคะ ในการบำรุงค่ะ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะคะ แช่ไว้1คืนนะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำค่ะ น้ำตรงนี้เป็นน้ำ10 ลิตรนะคะ แม่ดาวก็จะใช้เจ้าตัวปุ๋ยตัวนี้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ ใครมีที่กรองก็ใช้ที่กรองด้วยก็ได้นะคะ ใช้ตะแกรงเลยกรองเปลือกได้เลยค่ะ เปลือกจะได้ไม่ไปอุดตันในตัวฝักบัวของเรานะคะ นี่แม่ดาวก็จะใส่น้ำที่ทำไว้ใส่หมดเลยค่ะ ก็ประมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ น้ำตัวที่แช่ตัวนี้นะคะ ส่วนเปลือกที่เหลือนะคะ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักต่อได้ค่ะ หรือใครจะเอาไปโรยรอบๆแปลงผักก็ได้นะคะ ช่วยไล่นะคะหนอน แล้วก็แมลงต่างๆได้ดีค่ะ แต่แม่ดาวนะคะ จะเอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ในสวนของแม่ดาวมีเต่าทองเยอะนะคะ ก็ไม่อยากไปรบกวนเขาค่ะพอเราเจือจางปุ๋ยจากเปลือกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำไปราดรดได้เลยนะคะแม่ดาวก็จะ ราดรดลงไปที่ ต้นไม้ดอกนะคะ แต่ใช้ได้กับไม้ จริงๆใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กินใบนะ หรือว่าไม้ดอกนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ต้นไม้ดอกพวกนี้นะคะ แม่ดาวก็จะนำลงดินที่หลังนะ แต่ตอนนี้สวนยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เอาไว้ในกระถางก่อนค่ะ ต้นนี้ผักกากรองค่ะ ก็เหี่ยวแล้วค่ะ แม่ดาวไม่ได้บำรุงใดๆเลยเนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น ดอกดาวเรืองค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลเป็นอย่างไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ